พี่รีวิวรถหน่อย
รีวิวรถ
ใช่ค่ะ
จัดไปครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะเข้าใจไหมเนาะหลายคนบอกว่าอยากให้พี่รีวิวเหมือนพี่แลมโบ้นะครับผมเราต้องขออนุญาตพี่แลมโบ้ด้วยนะครับผมเนาะ เอฟ ซี อยากให้รีวิวก็จัดไปนะครับผมนะมาวันนี้จะพามาดูเนาะเดี๋ยวรีวิวคลิปแยกเดี๋ยวทำให้เนาะแต่ทุกคันเนี่ยขับได้หมดนะทำคลิปตอนไปรับน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเข้าใจไหมเนาะทำคลิปให้ดูหมดแล้วนะครับผมนะ แอล อี ดี มีทั้งหมดกี่คัน สี่คัน นะครับผม แอล อี ดี มีสี่คันแล้วก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรก่อน เอส สี่ ใช่ไหมชม เอส สี่ เนาะก่อนเป็นตัว แอล อี ดี ก็มีหนึ่งคันนะครับผมนะตอนนี้ใครที่ถามหา แอล อี ดี เนาะมีเข้ามาแล้วแต่ไม่ใช่ แอล อี ดี ธรรมดาสตาร์ทมือทุกคันด้วยโอเคเนาะมีเข้ามาแล้ว แอล อี ดี หลายคนถามพี่ไฟเมื่อไหร่จะมีเข้ามาเนาะมีเข้ามาแล้วนะครับผมนะแต่ยังไม่ทำคลิปที่ร้านเนาะแต่ถ่ายรูปให้ดูแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอยากทำคลิปเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะเข้าใจไหมเนาะก็มีเข้ามาแล้วนะครับผมนะนี่เลือกอะไรอยากชอบสีไหนนะแล้วก็ต้องถามเนาะไม่ต้องถามว่าพี่สตาร์ทไหมมันสตาร์ทมือให้แล้วนี่สี่คันนี้เนาะสตาร์ทมือหามาให้แล้วนะเข้าใจไหมนี่ แอล อี ดี นะใครที่หาอยู่มาดูราคาคร่าวๆนะถ้าอยากฟังเสียงทุกคันเนี่ยทำคลิปให้ดูหมดแล้วเนาะนี่คันนี้ครับผมมีเอกสารพบพร้อมโอนเลยนะครับผมคันนี้ปีสิบเก้านะครับผมนะนี่ลูกห้าสามนี่ค่าสีภาษีไม่ขาดด้วยเนาะภาษีไม่ขาดครับผมคันนี้ภาษีไม่ขาดภาษีหกเจ็ดยังไม่ขาดด้วยคันนี้เนาะสตาร์ทมือเหมือนกันพร้อมขับหล่อๆชุดแต่งเอาไปแบบนี้เลยครับผมนะคันนี้ครับผมนะโอ้ยราคาก่อนคันนี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองเนาะได้ไปคุ้มแน่นอนออกห้างใหม่ตัวสตาร์ทมือห้าหมื่นกว่าหกหมื่นนะครับผมนะคันนี้ครับผมเนี่ยเล่มเขียวสำเนาบัตรเอกสารครบพร้อมโอนเลยเนาะคันนี้ปีสิบเก้าเหมือนกันคันนี้สตาร์ทมือนะครับผมนะคันนี้สตาร์ทมือครับผมคันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้ ใช่ไหมไม่ใช่นะครับผมนะ แอดมินติดผิดคันนี้ไม่ใช่ปีสิบเก้าคันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับผมนะดูยังไงเข้าใจไหมคันนี้เป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่แล้วนะเป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่ครับผมนะปีสิบเก้ายังจะเป็นบล็อกเครื่องตัวเดิมอยู่แต่คันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะแอดมินเขียนผิดนะนี่นะเดี๋ยวต้องโดนแล้วเข้าใจไหมนะสตาร์ทมือปียี่สิบเอ็ดคันนี้บล็อกเครื่องบล็อกใหม่นะครับผมนะตัวนี้นะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมนะคันนี้ก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับผมนะเพราะว่าจะมาคู่กันเนาะคันนี้ปียี่สิบเอ็ดบล็อกเครื่องใหม่นะครับผมนะคันนี้สตาร์ทมือเหมือนกันเอกสารครบพร้อมโอนอือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองเนาะ ใครได้เป็นคันนี้ถือว่าคุ้มได้ตัว แอล อี ดี ด้วยร้านนี้ไฟเนาะมาดูคันนี้คันนี้ก็เหมือนกันคันนี้เป็นปีสิบเก้านะครับผมนะคันนี้ออกไปทรงแต่งเหมือนกับทรงตรอเนาะ ทำแบบก็คือแบบคันนี้ไม่ได้เชงเนาะก็คือจะแต่งเหมือนแบบตรอแล้วผมมีเบรกหน้าเบรกหลังครบทุกอย่างเลยนะคันนี้เนาะใส่ตะกร้าใส่กระจกใส่กันตกตรอแน่นอนเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมนะปีสิบเก้า แอล อี ดี สตาร์ทมือเอกสารครบพร้อมโอนครับผมราคา สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ไม่ถึง สามหมื่น ได้ตัว แอล อี ดี สตาร์ทมือด้วยนะครับผมนะมาดูคันต่อไปข้างในนี่ครับผมมา อันนี้ครับผมนี่ คันนี้นะครับผมนะนี่คันนี้ก็คือคันนี้ก็เป็นโฉม เอส สี่ เนาะเป็นโฉม เอส สี่ ก็คือก่อน แอล อี ดี นะครับผมนะคันนี้นะครับผมนะปีสิบสองนะครับผมสองพันสิบสองครับผมคันนี้นะครับผมนะเอกสารครบพร้อมโอนนะคันนี้ทรงเชงแต่งให้สวยๆชุดสีเบิกใหม่เบิกใหม่เกือบทุกจุดซี่เซอร์นี่ขึ้นใหม่ครับผมนี่เพลาก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับผมนะอาร์คเอิมโช้คหลังนี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วคันนี้เอาไปครับผมนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองออกห้างใหม่ สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น กว่าบาทได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้มแล้วเนาะเอกสารครบพร้อมโอนร้านพี่ไฟมาแล้วนะเข้าใจไหมเนาะใครสนใจทักแฟนเพจเข้ามาได้เนาะชื่อบัญชีก่อนโอนปิดยอดหรือมัดจำต้องเป็นบัญชีร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะนี่เป็นชื่ออื่นไม่ได้เนาะเป็นชื่อบุคคลนี้ไม่ใช่แล้วนะต้องเป็นชื่อร้านพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะนี่ แอล อี ดี ก็มีแถมสตาร์ทมือทุกคันด้วยเออไม่ถึง สามหมื่น สักคัน ออกห้างใหม่ ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น กว่าบาทนะเงินสดอันนี้จัดไปเลยไม่ถึง สามหมื่น ตัวสตาร์ทมือพร้อมขับนะครับผมนะทำคลิปให้ดูหมดแล้วนะใครสนใจทักแชทเข้ามาได้ครับผมนะแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วชื่อบัญชีต้องเป็นพี่ไฟมาแล้วเท่านั้นครับผมเนี่ย